นี่ครับนี่ครับเราอยู่ใน โรงแรมเซ็นทาราเกรนด์มิราจกันนะครับ
ใช้เวลาเดินทางวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้เวลาเป็น1 ชั่วโมงอ่ะ
หรอ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก
แล้วโรงแรมตึกเป็นยังไงคะเล็กหรือใหญ่
ใหญ่มีสองตึกเลยครับ
สวยไหมคะ
สวยครับ
ชอบไหมคะ ไหนเรามาโชว์ห้องน้ำสิคะว่าเป็นยังไงบ้างห้องน้ำ
โอเคครับตามเลยครับแม่ นี่ครับห้องน้ำเป็นอย่างนี้ วิธีการเปิดก๊อกก็อย่างนี้ครับ
อืมโอเคค่ะ แล้วเราจะไปที่ไหนต่อคะ
เราจะไปดูรีวิวสระว่ายน้ำกันนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
โหระเบียงใหญ่มากเลยค่ะ
นี่ครับสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอยู่นี้ ที่อยากให้ใครพักเหนื่อยก็ขึ้นน้ำ
อยากเล่นน้ำหรือยังเจ๊
อยากดูแต่ว่า วันนี้ขอดู ชั้น3นะครับ
อยู่ชั้นห้องอะไร315
315
โรงแรมสวยมากเลยค่ะ
โรงแรมสวยมาก อ่ะ เห็นสระว่ายน้ำต้องเขียน
ใช่เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวก่อนไปกินข้าวเพิ่มพลังแล้วเราก็มาเล่นน้ำกัน
ใช่ค่ะ
โอเคเลยเจอกันใหม่นะคะดอมบ๊ายบาย
บ๊ายบายแต่ว่าตอนนี้ขอรีวิวต่อ
<laughs>
นี่นะนอนสบายมาก ไอ้อยากกินกระโดดตก โอ้ย นี่นะครับนอนสบายมาก
มินิบาร์มีแต่ร้าน
นอนสบายมาก
โอเคเรามาอุ้ยมีพัดลมด้วย บ๊ายบายจบเท่านี้ค่ะ
ยังไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเปิดตู้กันตู้มันคืออะไรหาตู้เย็นเหรอคะ
หาตู้เย็นก่อนครับ
ดอมต้องนอนเตียงนี้เพราะเตียงนั้นแอร์ลง
หาตู้เย็นครับ
เหรออ๋อ
เฮ้ยแม่นี่ดี
อุ้ยเป็นเก้าอี้อะ อ้าวเป็นเก้าอี้นะจ๊ะซ่อนอยู่ เรามาหาภารกิจหาตู้เย็นกัน
นี่ เอาเก้าอี้มานั่งก่อน ต้องเอาเก้าอี้ออก
เหรอ
ให้เข้าก่อน ต้องเอาเก้าอี้เข้าตรงนี้
เหรอ
นี่นะ ต้องเอาเก้าอี้เลื่อนไปตรงนี้
อืม
แล้วก็ นี่ครับ ดู นี่ทำยากเหลือเกิน
อืม อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ความจริงเราไปหยิบเองก็ได้นะ
ความจริงนี่ก็คือ
<laughs>
เอาไหม
เก้าอี้นะ
ก็แล้วแต่นะ
นี่ครับเก้าอี้เลื่อนได้
เขาก็ทำตามหน้าที่เขา
ไอ้เอาเก้าอี้ไป
ครับผม
หรือว่าใครจะเก็บ
หาตู้เย็นเจอหรือยังเหอะ
ภารกิจหาตู้เย็นเหรอ เยี่ยม หาต่อ เฮ้ย มาอยู่นี่
โอ้ มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะจ๊ะ
นี่คืออะไร อยู่ที่โอ๊ะไม่มีอะไร ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ดูทีวีดิ LG
อ๋อ LG เหรอคะอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวใหม่ จะให้ผมไปเที่ยวที่ไหนสามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บ๊ายบาย